กราบสบายดีทุกคนตอนนี้กระบอกก็ฮาเจมส์ากดอ่ามือนี้ครัมือซาเล็ตมาเหตุผลแกงน้องโบวีเขาอีกแล้วอันนี้ก็เป็นผูงหวัวแผนการฮะนี่เป็นตะกรงเขาเองแล้วซาเล็ตในมือนี้ครัก็จะมาตัวเป็นครูขี่อ่าขึ<ฮ>้นมากก็ยังหัวเลยนี่ท่านผู้ชมอ่ะเดี๋ยวตะกรงทายโอเคทุกคนแผนการมือนี้ครัก็คือนี่เนาะสืบขนุมปลาสองตัวมาหลอกมันแล้วเขาสีใส่นี่ลูก ขึ้นเบิ้งนะาจะเอาไซนี้หนิเนาะนนี่ะทั้งไงชุดนี่ได้ปลาตัวนึ่งมึงบอกเอาไซเลยเนาะน้าจะเอาไซปึ๊บได้ตัวนี้ยากมากใกล้ตัวที่สองเท่ากับตีส่ขนมปลาแตวตัวที่สามเนี่ยนะได้แล้วัานี้่ัานี้มึงนะนี่เด็กได้ว่าขนมปลานี่เออเดี๋ยวมือนีิอายใช่ไหมเห็ดซาลินอันนี้ อไอศีเอาลงเอาเอาขนมไหว้เลยนี่ปุ๊บอไอไข่ออกปับ๊บเดี๋ยวจะปุ๊บปั๊บนั่นนี่เด้อทุกคน,น,น,นตอนนี้ก็ขอแพนการัดทีเรียบร้อยเลยเนาะ้า<อ>มาพี่<ถ>มาพี่มาตัวน,นี้นะมีชิปอันมีขนมชิปมาเอาตัวชิปตัวนี้ก่อนบอมนี่เลยทีเอาเลยบอ่อศิมาคุบเลยจะเอาคุบตัวนี้เลยจ้ะเอากงไว้ก่อนหนุ่มมาเตรียมคุบเลยเด้อไอไก่ไก่อะ เดวคุปเลยได้เปิดออกไปไวๆี๋ยวคุบปับรได้กะจะไอ้คุบเอาไอ้ไอ้ไอ้เดี๋ยวเบิรได้โ้ไม่ว่ามู่ทรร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 น่ร นี่มันบวครบเนาะมาบบนี้เตรียมครบได้ปะก่อนอันนี้นะทีมๆมันเบิดเลยเออองวันนี้งวันี้เตรียมครบมือนะครบลงไปไปหนึ่งสองสามควบหนึ่งคบได้ตัวนี้ได้เอาเตรียมมือมาจ่ายหนส เฮ้ทุกคนคลิปเมื่อกี้นี่คือว่ามันโบอยากสำเร็จไปได้เนาะมันมันโบขูปกี้นี่มันเห็นมาทำมาไหมาทำอันนี้ทำอะไรมือไปไว้อันนี้ในเมื่อคลิปเมื่อกี้นี่มันโบสำเร็จเราก็จะใส่แฟนมือวานนี้เนาะตรงเขาถ่ายเอามันวางแต่ก่อนนะนี่ตรงโกฟินบอกินมันเบิร์ดได้ไรสิผ้าเยอะมันตรงกบกินหมากินบอ à ba anh nè chim mang tôm hả ba ba à chưa ai à, mang cái thêm vào mặt xuống thì nha Hãy subscribe cho Ừ, nhưng mà nhóm luôn đấy ơ sợ nè <laughs> Thì kẹt lắm à mày, mày mày đại vào chụp cốp dư mày Học suy xóng Đã, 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 đá, đã. จบคลิปป่ะโอเคคลิปนี้ก็ทำมากระดลืมกดไลค์เอาติ้นติ้นต้นก่อนเต้นก่อนวันชูทีมาเก็บสมไม่อยู่มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงมามาจบคลิปแก่ทรงไมอยู่มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงทำไมมันเมาอย่างนี้ทำไมมันเมาทำไมโอเคทุกคนคลิปนี้ก็เสร็จจบอย่เพียงฉันยังทำมากระดลืมกดไลค์กดติดตามถ้าอยากให้เขาแก่งน้องโบวีนะได้กับคอมเมนต์กันได้ อย่าลืมคลิปใหม่มาสุขวันพุธวันศุกร์วันอาทิตย์อาทิตย์หนึ่งเขาจะมีคลิปให้เบิรงนสามมือเนาะวันพุธวันศุกร์วันอาทิตย์สามมือบ๊ายบายโอเคทุกคนคลิปยังบโจ๊กใบชานี้เนาะเมื่อกี้นี่ยมันโม่งกบมันชะลาดนี่เทปนี้ลายจะมาลอย